เคฮะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุโรกิกันอีกครั้งนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยจะมาทำคลิปรีวิว deck ยูกิโออีกครั้ง ซึ่งเป็น deck ภาษาไทยนะครับผม deck วันนี้เนี่ยเป็น deck คิวบิกของไอกามินะครับผม ซึ่งไอกามิเนี่ยปรากฏตัวในภาค Dark Side Dimension นะครับผม ซึ่งเป็น movie ที่3ของยูกิโออะไรฮะ นี่น่าเป็นช่วงเข้าใกล้ปัจจุบันแล้วแหละ แล้วก็อันนี้ด้านหน้าจะเป็นไอกามิกับดูซ่า คิวบิกวาเซลนะครับผม แล้วก็ด้านหลังก็เป็นดูซ่าคิวบิกวาเซลนะ แล้วก็ เพื่อการรอช้าเสียเวลาเรามาแกะกันเลยครับผม โอเค และนี่ก็คือเป็นการแกะออกมาครับผม แล้วก็เราจะไปดูข้างใน deck กันนะผม แล้วก็บางอันแกะยากหน่อยก็จะพยายามครับผม แล้วก็เหนียวมากนะ แล้วก็ อันนี้เป็นรูปหน้าปกแล้วผมซึ่งจะแกะออกกัน นี่แกะออกไปแล้ว โอเค อย่างแรก อันนี้อ่านไม่ แต่รู้ว่าให้คนเล่นทุกฝ่ายจั่ว การ์ดจาก deck ของตัวเองได้หนึ่งใบ แล้วก็จบ turn ถัดไปของฝ่ายตรงข้าม damage เสียหายทั้งหมดที่คนเล่นทุกฝ่ายได้รับจะเป็นศูนย์หรือก็คือไม่ได้รับความเสียหายเลยนะครับผม แล้วก็ การ์ดใบต่อไป อันนี้เป็น เหมือนสามารถจะทำให้ไอ้นะ ทิ้งการ์ดเวทมนต์แล้วก็สั่งใช้การ์ด เวทมนต์ใบนั้นไร้ผลน่ะถ้าทำสำเร็จอะทำลายการ์ดเวทมนต์ใบนั้น แล้วก็ในส่วนที่เหลือการ duel ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถสั่งใช้งาน การ์ดเวทมนต์ที่มีชื่อเดียวกันกับการ์ดถูกทำลายด้วยวิธีนี้ แล้วก็มี number 101 Shark Knight แล้วก็เป็นตัว Monster Exceed ด้วยผม ซึ่งรู้สึกว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าควรให้ opinion นี้ไหมจะให้ opinion ตอนท้าย อันนี้ไม่รู้คืออะไรนะฮะแต่ เหมือนบอกว่าเลือก monster deck ของเราหนึ่งตัวจากนั้นส่งมอนที่ deck สุสานแล้วก็สับ deck แล้วก็เผื่อได้มือเผื่อมือดีขึ้นนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นแสดง monster fusion extra deck นะ monster วัตถุดิบในการฟิวชั่นที่ระบุไว้บน monster fusion ที่ถูกแสดงจากใน deck ของมันขึ้นมือ สามารถนำการ์ดเวทฟิวชั่นจากสุสานกลับขึ้นมือได้ใบหนึ่งอันนี้เอาไว้ใช้ อะไรสักอย่างแต่ไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ นี่ครับ เดี๋ยวชื่อมันก่อนนี้จะเรียกว่า Dark Garnix the Cubic Beast หรือผู้ชี้นำ นะผู้ชี้นำ Dark Garnix นั่นแหละฮะ ซึ่งเราจะวางตรงนี้เลย ถ้าเป็นตัว Cubic นะฮะ อันนี้ก็เป็น อ๋อ ไอ้ก็คือ Cubic Counter หรือเปล่า อันนี้เป็นการ์ดกับดักธรรมดา ซึ่งจะแยกไว้ต่างหากนะ เดี๋ยวปรับมุมมองก่อน โอเค น่าจะได้แล้วล่ะ แล้วก็ต่อมา นี่ V-Jam เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดไปเคาน์เตอร์ที่ ศัตรูตัวนั้นอ่ะจะไอ้นะ แบบเคาน์เตอร์ให้ไม่สามารถใช้งานการโจมตีได้อะไรฮะ แบบอะไรจะโหดขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็ monster ตัวนั้นก็ความสามารถจะโดน negate รัวๆเลย หรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์กันได้ฮะ เดี๋ยวอันนี้ก็คือเป็นการรวมร่างเกณฑ์ทหาร ซึ่งมันจะใช้ได้แค่ครั้งเดียว แล้วก็ต่อมา อันนี้เป็นไม่รู้ของใครนั่นแหละ monster level 10 ดาว 2 ตัว เราสามารถถอดวัตถุดิบในการ Exceed ของการ์ดใบนี้ออกตัวหนึ่ง แล้วก็ทำความเสียหาย life point ให้ฝ่ายตรงข้าม อันนี้ไม่รู้จะไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็น อันนี้เหมือน เป็นกับดักฟิวชั่นหรือเปล่าไม่รู้นะแบบมันแบบว่าเหมือนสามารถเลยนะ ดูก่อน มันสามารถอัญเชิญพิเศษที่มีระดับ4ดาวได้หรือน้อยกว่าได้โดยไม่สนใจเงื่อนไขการอัญเชิญ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่เลยอ่ะ อันนี้ก็เป็น อะไรนะ คัตเทล monster level 4ดาว2ตัวที่เป็นวัตถุดิบในการ Exceed แล้วก็ นี่ครับผมแล้วก็ถ้าการที่สุสานใช้งานเลือกนำ monster ธาตุมืดหรือ อะไรสักอย่างธาตุปีศาจด้วยมั้งที่พลังเท่ากับ0เนี่ยไอสุสานกลับขึ้นมือ แล้วก็มีอีกนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นอะไรนะสามารถ แทน monster วัตถุดิบในการฟิวชั่นได้ตัวหนึ่งแต่ monster วัตถุดิบในการฟิวชั่นตัวอื่นไม่สามารถใช้ monster ตัวแทนในการฟิวชั่น สามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปได้นั่นแหละ ถ้านำการ์ดเวทฟิวชั่นจากใน deck ขึ้นมือหนึ่งใบทำการสับ deck ใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็วางไว้ตรงนี้แหละ อันนี้เป็นการ์ด cubic แล้วแต่อันแรกไม่น่าใช่ cubic counter หรอก อันนี้เป็นการ์ดต่อเนื่อง แต่พลังโจมตีกลายเป็นศูนย์นั่นแหละ แล้วถ้า monster ที่มี cubic counter วางอยู่จะไม่สามารถโจมตีได้ เอฟเฟกต์ทำให้ไร้ผลไปเลยอะฮะ โอ้ อยู่ตรงนี้แหละ โอ้ เหนียวมาก อันนี้ก็เป็น อันนี้จะไม่สามารถใช้บูชายัญได้ ถ้าใช้อัญเชิญปกติ อัญเชิญแบบพลิกหงายสำเร็จจะเปลี่ยนเป็นแบบตั้งรับ ใน turn ละครั้งสามารถทิ้งการ์ดเวทบนมือ อัญเชิญพิเศษ monster ที่มีเลเวลเท่ากับ4ดาวจากใน deck แต่ monster ถูกอัญเชิญแบบพิเศษด้วยวิธีนี้จะไม่สามารถโจมตีได้ใน turn นี้ แล้วก็อันนี้เผื่อคอมเมนต์ อันนี้คือผู้ชี้นำ V-Jam ครับผม เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ อันนี้เป็นผู้ชี้นำ V-Jam แล้วก็ ผู้ชี้นำ Dark Garnix ก็เอาวางไว้ตรง นี้แหละ เดี๋ยว แล้วก็โฟกัสก่อน อันนี้จั่วการ์ดจาก deck เพื่อผู้ที่ฝ่ายตรงข้ามได้รับ life point เพิ่มขึ้น 1,000 เลย แบบเป็นการ์ดเหมือนการ์ดโกงนั่นแหละ แล้วก็ อันนี้เหมือนเป็นพายุอะไรสักอย่างนั่นแหละ เมื่อการ์ดที่สุสานใช้งานทิ้งการ์ดบนมือใบหนึ่ง แล้วเลือกทำลายการ์ดและการ์ดกับดักบนสนามได้มากที่สุด2ใบ แล้วก็เนี่ยบัสเตอร์กันดิวเนี่ยมันต้องใช้การอัญเชิญพิเศษอ่ะ การ์ดใบนี้ได้รับการโจมตี 3,000 แล้วก็สามารถโจมตี3ครั้งใน1 Battle Phase ครั้งหนึ่งได้ แล้วก็ถ้าเกิดส่งลงสุสานเนี่ยที่ครอบครองโดยการ์ดด้วยฝ่ายตรงข้าม สามารถเลือกอัญเชิญพิเศษที่ monster ที่ชื่อว่าคิวบิกในชื่อ จากสุสานได้มากสุด3ตัวสามารถนำการ์ดคิวบิกจากใน deck ในสุสานขึ้นมือได้ใบหนึ่งโอเค อันนี้เป็นของเลยนะ Indiora Desbo แล้วก็เหมือนจะให้เองนะผู้ฝ่ายตรงข้ามถูกเลือกพลังโจมตีลดลงครึ่งหนึ่งเอง อาจรีมูฟได้อะไรเงี้ยจากในสุสานออกนอกเกมในจำนวน monster ที่มีคำว่า คิวบิกในชื่อถ้าออกเกมด้วยวิธีนี้วางคิวบิก เคาน์เตอร์บน monster ของฝ่ายตรงข้ามที่ถูกเลือกตัวเม็ดหนึ่ง monster ที่มีคิวบิกเคาน์เตอร์วางจะไม่สามารถโจมตีได้และเอฟเฟกต์ถูกทำให้ไร้ผลไปเลยอ่ะ รู้สึกว่าไม่ค่อยเจออะไรถูกใจเท่าไหร่เลย โอ้แล้วก็อันนี้เป็น Elemental Hero อะไรสักอย่างจะไม่ได้ โอ้เดี๋ยวย้อนกลับไปหาข้อมูลดูก่อน วางไว้ตรงนี้แหละ เหมือนเอา deck GX มาด้วย อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นกับดักทับไม่ใช่ดิการ์ดเวทธรรมดาแหละ แล้วก็ประกาศเวล monster ขึ้นมา1เลเวลจากนั้น ให้ทำการใส่การ์ดใบบนสุดจากใน deck เจอ monster สามารถอัญเชิญแบบปกติหรือเช็ดคว่ำได้ หาก monster ตัวนั้นมีเวลตรงกันกับ ฝ่ายตรงข้ามที่ได้ประกาศไว้ ให้ส่งการ์ดที่แสดงทั้งหมดสุสานและ monster ตัวนั้นมีเลเวลไม่ตรงกันกับเลเวลผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามประกาศไว้ ให้อัญเชิญพิเศษ monster นั้นส่วนการ์ดที่เหลือให้ส่งลงสุสาน รู้สึกว่าไม่ค่อย มีอะไรเท่าไหร่เลยเด็คคิวบิกก็ค่อนข้างน้อยเลยด้วย นี่สุดท้ายก็เจอคิวบิกแล้ววาลคันดราร์นี่แล้วก็เหมือนแบบว่าได้รับการโจมตีแบบ 1,600ขึ้นเลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้ว่าไปก็เหมือนซาร์กอยู่นะ แต่อันนี้มันไม่ใช่ แต่คิดว่าไม่น่าจะใช่ซาร์กหรอก แล้วก็คิมสันโนวา อ๋อไม่มีอะไรแล้วก็ หรือผู้ชี้นำแห่งความมืดนั่นแหละฮะ แล้วก็ไหแห่งความโลภ จะสามารถรีมูฟการ์ดไว้บนสุดจาก deck เราออกนอกเกมสภาพคว่ำหน้า10ใบก็จั่วการ์ดจากบนมือเรา จาก deck เรา2ใบนั่นแหละ แล้วก็เบดการูเดีย แล้วก็ การโจมตีจะมีถึง 2,000 เลย ซึ่งก็โอเคนะ อันนี้ไม่รู้คือคิวบิกดราม่าหรือคิวบิกคาม่านั่นแหละน่าจะคิวบิกคาม่าแหละ นะว่างั้น แล้วก็มีต่อ กากากาคาวบอย เป็น deck ของยูมะนั่นแหละหรือเปล่าไม่รู้ โอ้จะล่วงแล้ว ผมคิดว่าตรงนี้เป็นพื้นที่เงียบเลยนะ แล้วก็ ให้ส่ง monster สุสาน1ตัวอัญเชิญพิเศษ monster ที่เข้ากับเลเวล1ดาวหรือจากบนมือใน deck ของเราตัวหนึ่งง่ายๆก็คือสามารถอัญเชิญพิเศษของ AB Jam ได้เลยฮะ แล้วก็มีอีก แล้วก็นี่ Indiora Death Bolt ที่แบบว่าจะได้รับพลังโจมตีไม่รู้ถึงเท่าไหร่นะ อ๋อ รู้แล้ว เห็นว่าทำ damage ความเสียหายกับผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม 800 เลย รู้สึกว่าเป็นอะไรที่โหดมากนะฮะ แล้วการ์ดเวทฟิวชั่นนะฮะ ซึ่งไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วก็รู้สึกว่าแกะยากเหลือเกิน นี่แล้วเกียร่าอากาย หรือผู้ชี้นำนั่นแหละฮะ แต่อันนี้คือผู้ชี้นำ ตัวใหม่นั่นแหละฮะ แล้วก็นี่ครับผมผู้ชี้นำแห่งความมืด Crimson Nova The Dark Cubic Trinity ซึ่งเป็น นะ deck ที่ไม่ใช่ดิ เป็นการที่ไอกามิล่าปีศาจอ่ะ มันใช้สู้กับยูกิกับไคบะ แต่สุดท้ายพออาเทมมาก็แพ้กับเอ มาฮาโด นั่นแหละฮะ แต่รู้สึกว่า ภาคนั้นก็โอเคดีนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายผมดูซ่า The Cubic Vassal ไม่รู้เป็นผู้ชี้นำแบบไหนนั่นแหละฮะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วแหละ แล้วก็จบกันไปดีแล้วนะฮะ แล้วก็หมดไปแล้วสำหรับการรีวิว deck คิวบิกของไอกามินะฮะ ผมรู้สึกว่า deck ค่อนข้างมีน้อยแบบเหมือนของ deck ซินของเลยนะฮะ ซึ่งผมก็เคยทำ deck ซินไปแล้วเหมือนกัน แล้วก็เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปนี้ ถ้ารักกันชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะฮะ และถ้าหากคำพูดคำจาไม่สุภาพ หรือผิดพลาดประการใดตัวผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ